ตัดเลยลูก ตัดได้เลยใช่ไหมคะ
ตัดเลยลูก
มาจ้าแม่
มันซูมป่ะวะเนี่ยไม่ซูมใช่ป่ะ
แม่เอาปาร์ตี้เดทอีกเหรอ
ไม่
ใช่
ตูดหายตูดหาย
แรงเหลือ วันนี้จะได้เปิดไหมลูกสาว
เดี๋ยวหนู ขออนุญาตหยิบไมค์ก่อนนะคะลูกค้า
ตูดมันไปไหน
อยู่นี่จ้ะ
เนี่ย
อ๋ออยู่ข้างใน
ป้ายม้าวันนี้มาแล้วลูกค้าค่ะ ม้าเฟอร์รารี่แรงแค่ไหนดูเอาดูรถก่อน รถก็แรงคนก็แรงป้ายก็แรงจ้า
ฮัลโหลฮัลโหลสลัมมาเลกุม อันนี้เปิดได้ก่อน
อะไร
เปิดอัน
ให้ดูยัง
จุ๊จุ๊
ตอนนี้ป้ายมาขาย
โอ้
ตอนนี้เสื้อยีนขายดีมาก
เสื้อยีนขายดีสุดๆช่วงนี้
โดยเฉพาะป้ายมาและป้ายจับมือ
คืออะไรอ่ะเขาเป็นเทรนด์เหรอเธอ
ขายได้ตลอดแต่ว่าช่วงนี้แบบ
ใช่ไหมแม่ อีหนูช่วงนี้มันเป็นเทรนด์เสื้อยีนเหรอทำไมเสื้อยีนฉันขายดี
สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า มาแล้ว
ขายดีมากลูกค้า
ไปซื้อไป F มาตัวหนึ่ง330
เป็นงานแฟชั่น
Come on come on baby
ปักอลังอะไรขนาดนั้นลูก
ป้ายมาเฟอร์รารี่เข้าใหม่วันนี้เลยนะคะ
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีสวีดัตลูกค้าทุกท่านเลยค่ะป้ายมาเฟอร์รี่นะคะลูกค้าเป็นงานเสื้อยีนจ้ะ
3,500 บาท
คละไซส์นะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดไกลไปไหมอ่ะเหมือนตั้งกล้องไกลไปปะ
เสื้อยีนค่ะ เสื้อยีนจ้ะลูกค้าจ๋า
ปรับจ้ะ
ไกลปะวะไกลไหมลูก
อันนี้ไกลมาก
ไกลเหรอไกลมากเหรอ
เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะ อ๋อมันซูมได้มันซูมได้พี่เปิ้ลไปอยู่ที่เดิม
ฮะ
พี่เปิ้ลไปอยู่ที่เดิม
ซูมได้ด้วยเหรอ
ซูมได้
ไม่ละอีกกล้องนั้นนะไกลปะ ไกลปะ
ตอกตอกพอดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะเข้ามาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะแม่ดูกันก่อนนะคะเราเปิดกันคือเสื้อยีนนะคะลูกค้าเสื้อยีนป้ายเฟอร์รารี่จ้า สวัสดีค่ะ
สวยเธอให้ดูลาย
เป็นเสื้อยีนหญิงนะคะยีนบาง
คุณพีรกรสวัสดีค่ะ
มากไว้สวยมาก
มาเร็วแม่ตัวนี้นะคะพาราน่ารักมากลูกค้าจ๋า3500นะคะรูปรีวิวรูปนี้
คิวมาคิวนี่เลย
ใครได้นะแม่ใครได้รูปนี้รับไปได้เลยในราคา3300ค่ะ
สวยแล้วใครเป็นคนตั้งอ่ะเลื่อนไปหน่อยดิเลื่อนข้าง
อุ้ย เออน่าจะ
แม่
เออ
เราก็เลยลุกขึ้น
มันก็ตั้งชิด แล้วหนูก็ซูม อ่ะลูกค้างานสวยนะคะงานแฟชั่นคละไซส์เล็กใหญ่มีหมด
ใช่ค่ะ
ความสะอาดไม่ต้องพูดถึงเต็มร้อย
อยากได้อะไรบอกอุ้ย ตัวนี้เพิ่งลงเลยสดๆค่ะลูกสาวนี่
อุ้ยสวยมาก
งานปัก ลูกค้า
มากมากค่ะลูกค้า
อยากให้ทะลุแบบกล้องออกไปเลย
ทางกองเวอร์
กระดุมมงกระดุมมุก
กระดุมมกกระดุมมุม
สีอ่อนสีเข้มสีสนิม
มีหมด
อ่ะไปดูป้ายลูก
มีหมดแม่
เอาไปดู
มานี่
เอาป้ายไปดู
หนังเลยเนี่ย
ลูกค้าจากงานบงงานแบรนด์งานป้ายมีหมดค่ะลูกค้าตัวนี้ป้ายมาเฟอร์รี่เสื้อยีนนะคะลูกค้าพาราอยู่ที่3500ลูกรีวิวเหลือเพียง3300ค่ะใครสนใจนะคะลูกค้ารีบ F เลยเพราะว่าลูกรีวิวเรามีแค่อย่างละลูกจ้า
พี่ปอสวัสดีค่ะ
มีหนึ่งเดียว
สวัสดีจ้า
มีดัดสวัสดีแม่จ๋าเอาอะไรบอกได้ถามได้
อับดุล
เอาไม่เล่นเลย อับดุลเล่นไม่เป็นเลย
อับดุลเอ้ย
ถามได้
ตอบได้ วันนี้กินข้าวหรือยัง
ยัง
ทำไมไม่กิน
ไม่มีเวลา
อ๋อ ไปกินนะ
วันนี้มาช้าหน่อยนะแม่นะ
ใช
จะ
ติ
่
มานะ
ดภารกิจ
ติดภารกิจ
ฟิชโชเพิ่งจะจบ
เนื่องจากหนูนอนยังไม่ตื่นก็เลยไลฟ์ไม่ได้ค่ะลูกค้า
ถูก เอาเราพูดเรื่องจริงอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ลูกค้าเสื้อยีนช่วงนี้ขายดีสุดๆเลยนะ
แม่สวยมาก ใช่
เนี่ยดูเป็นแบบแฟชั่น
แล้วก็งานเสื้อยีนลูกค้าเรามีหลายป้ายนะเผื่อใครแบบยังไม่รู้เนาะเพราะว่าแล้วแต่แม่ค้าที่ชอบด้วยอยากดูงานป้ายไหนก็ inbox มาแต่ว่าอีกป้ายหนึ่งคือป้ายนี้ที่เราเพิ่งลงของก็เลยอยากมาเปิดให้ดูเลยคือม้าเฟอร์รี่ค่ะลูกค้า
ถามไปสิ ซื้อเยอะลดเยอะ
ซื้อเยอะแล้วโอ้โหเอาดีๆแม่
จะบอกว่ามีลูกค้าบางคนเอาไปตัด
ใช่แล้วก็ทำ
ยังไงลูกตัดสั้นแล้วเป็นทรงขอบน่ารักมาก
ใช่สวยมาก
สวยมาก เนาะ แต่จะขายแบบเดิมๆก็ได้เนาะลูกค้า
ใช่แล้วแต่เลยค่ะลูกค้าเอาไป adapt ทำราคาก็ได้เหมือนกัน
เนี่ยสีอย่างเงี้ย ใส่คลุมใส่อะไรเก๋ๆไปเดี๋ยวนี้นะเขาใส่เนี่ยเป็นเสื้อนอกข้างในใส่สีขาวเป็นแบบโฟอินยิบแบบสาวจีนขอสอจีน
ทำไมอ่ะ ทำไม
ก็ใส่อยู่ไงด้านใน
จะดูไหมล่ะ
ไม่ใช่ ใส่ได้แค่คู่หนึ่ง
นี่ค่ะลูกค้า
จะตีกันอีกแล้วเหรอ
อุ้ยแม่อันนี้สวยมากดูดิ
เลยไม่ต้องเปิดเยอะ
ความ detail เอยใดน่ารักมากเม็ดเอยพุกเอย
โอ้ยสีเข้มมากเธอน่ารัก วัยรุ่นก็ใส่กันนะตอนนี้น่ารักเธอ
เป็นงานปักเหรอคะ
เป็นปัก
ใช่จ้ะตัวนี้
ผสมปัก
นะลูกค้าเนี่ยมันเป็นผสมทั้งหมดนะคะลูกค้า
ทั้งปักทั้งไม่ปัก
มีปักไม่ปักนะคะแต่ตัวที่หนูใส่อยู่เป็นทั้งปักเป็นทั้งติดเพชรอุ้ยน่ารักมาก
เข้าใจกูว่า
สู้นาง
อุ้ยน่ารักพี่โอใส่ค่ะ
ไอ้บังใส่โรตี
นี่ลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดเลยเห็นไหมใหญ่แบบ oversize ก็มี
บังโรตีทีนึง
น้องถั่วเท่าไหร่
แม่
เอาใส่ไข่เนี่ยบัง
3 ถุง20จ้ะ
เอาบอจ้า
ขึ้นลาเป้า
น่ารักมาก
ไม่ขึ้นลาค่ะแต่ขึ้นมา
ขึ้นเรา
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ค่ะสวยมากสวยสี
มาดูดิ
ไม่อยากได้ตัวนี้
เข้มๆน้องเป็นเสื้อยีนบางนะคะลูกค้าไม่ใช่หนานะ
ใช่ยินบางนะแม่
ใส่แบบอุ้ยน่ารักเธอไปสิ
เห็นปะ เนี่ยดูสิ two-tone
ไปสิดูปักแล้วดูกระดุมสีสิ
two-tone ก็มา อุ้ยข้างหลังก็มี
น่ารัก งานปักน่ารักมากเธอจะไป
รอดไปไหนแล้ว ลูกค้าหนูจะบอกบางทีอ่ะเราอาจจะเลือกกระสอบที่หน้าแบบเป็นปักอะไรอย่างงี้เนาะแต่หนูจะบอกว่าข้างในอ่ะก็มีปักเหมือนกันไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่าเป็นงานแบบจุ่มๆมาลูกค้า
เธอกระดุมเพชร
สวยเลิศทุกกระสอบ
ก็สสีนูหยุดลูกไป
นี่จ้ะ
ลูกค้า ปากนี่ลูกค้าต้องไปลุ้นเอาเลยนะ คือเห็นพร้อมพี่ๆเลยเพราะมันพับมาได้ด้านในเลยอ่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าอย่างแบบลูกค้าถามงานปักอันไหนเยอะนะแม่ค้าตอบไปได้แต่ไม่เห็นเหมือนกันนะแม่
ใช่ไม่เห็นเลยนางพับด้านใน
เปิดกันให้ดูอย่างนี้อย่างเงี้ยสมมติลูกค้าเห็นลูกเนี้ย
เห็นแค่ข้างๆเนาะ
เยอะรีบเอาเลย
เออใช่
ต้องรีบเอา
ตัวรีวิวเนี่ยมันดียังไงหนู
ถ้ามันเยอะเนี่ยรีบเอาเลย ลูกค้าตัวรีวิวเนี่ยเวลาเราเปิดกันนะลูกค้าชอบเอาไปแค่นั้นเลยหนูจะบอกว่าราคาถูกลงด้วย200อย่างเช่นราคาลูกนี้นะคะ
อุ้ย
ลูกค้าอยู่ที่ 3,500 แต่ลูกรีวิวเหลือเพียงแค่33ค่ะลูกค้า
3,500
อับดูเนอร์
อับดูเนอร์ทำอะไรตอบได้ตอบไม่ได้ไม่อยากตอบจ้านี่ค่ะ
ไม่อยากตอบนะ
ลูกค้าสวยมาก
น่ารักคือทุกโทนสีไม่ว่าจะเป็นสีอ่อนสีเข้ม
อ่ะบังเลย
เอาบังไม่
อ่ะคือ
อ่ะบัง
ว่าง
สวย
เลย
แล้วผ้าสะอาดนะป้ายม้าจะ
ใช่
อ่ะบังตาเยิมเลย
บอกว่า
โอ้เยอะแล้วเนี่ย
แม่หลับอีกแล้วเหรอ หลับเพื่อหลับกลางอากาศอีกแล้ว
แต่กลางอากาศนะแม่
เป็น the best item
อ่ะบังตาเยิม
วันนี้
มากเลยแม่ช่วงนี้เสื้อยีน
พอถึงเที่ยงปุ๊บเรารู้สึกว่าใช้พลังงานไปหมดวันแล้ว
หมดแรง หมดพลังงานไปกับการกิน
นี่
มี
จ้ะ
ใช่จ้ะอ่ะ
รีวิวเกือบทุกป้ายอยากดูป้ายไหนขอรีวิวได้เลยนะแม่จ๋าแต่ว่า
ใช่ขอมาได้เลยและอีกอย่างนะแม่งานเสื้อยีนน่ะหนูบอกให้แบรนด์เยอะด้วยแต่ว่าไปคัดกันเอง
อุ้ยปักอีกแล้วเจ้า
หัวหางอ่ะแม่มีหมด
เป็นแท็กบางสองอันสิอุ้ยปักน่ารักปักอะไรให้ลูกค้าดู
ปักอะไรจ๊ะ
ปักมิกกี้มิกกี้
อุ๊ย มีนี่ด้วยมีดอกไม้ด้วยอ่ะน่ารักมาก
น้องมิกกี้
บอกเหรอทำไมถึงด่าฉัน
มิกกี้
นี่แม่ยีนขาวน่ารักไหม
อันนี้ดำ
เธอยีนขาวเอาไป
อุ๊ยนี่สวยจัง ลูกค้าค่ะพารานี้คือน่ารักมากนะต้องเก็บแล้วนะ
เธอเอาอีกแล้ว เธอสวมไปสิเธอน้องหมีเธอต้องเอาหมีให้ลูกค้าดู
ดูดิ แม่
เห็นหมีหนูไหมคะ
ใช่เอาหมีให้ลูกค้าดูก่อน
น่ารักมา
ลูกค้าดูหมีคุณโอ๋ไว้ก่อนนะ
ก ไปเลย
ใส่กี่ตัว
ฮะ
นี่มีคนเป็นแฟนหนูละ
บอกให้มาใส่
น่ารัก
บอกให้ใส่ก็ใส่ ช่วง
หลับ
แม่
เหวอช่วงเหวอตรงเนี้ยเดี๋ยว
แล้วนะ
ดู
นางหลับเว้ย
แบรนด์บอลมีเยอะนะคะลูกค้าใคร
ให้นางใส่
มียีน
สนใจนะรีบเก็บรีบตำนะ
ในเนี่ย
น่ารักดูดิ
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ
อะไรอะไร อุ้ยน่ารักใส่ไปสิลูก
ไปได้หรือเปล่า
เธอฉันก็สู้นี่หล่อๆ
เออนี่ก็น่ารักเนี่ย
สวยมากลูกค้า
เท่ๆบางตัวผู้ชายใส่ได้เด้อ
ใช่ค่ะ
เอ
โห
อะไรพี่
อบางตัวผู้ชายยังใส่ได้ด้วยซ้ำลูกค้าตัวมันคือเล็กใหญ่มีหมดนะ
แม่ ดูแม่ดูงานดิ ปักแบบตะกร้าแมวเหมียวผลไม้เอ่ยใดคือเยอะมากแม่ลูกนี้เป็นหมาเฟอร์รารี่นะคะ ลูกค้าใครที่เพิ่งเข้ามาเนาะ
มีเยอะมีเยอะใจเย็นใจเย็น
มาป้ายหมาเฟอร์รารี่นะคะ
อะไรเนี่ยวัยรุ่นเอามาทำอะไรเนี่ย
ป้ายหมาเฟอร์รารี่
จะบอกผู้ชายบางคนใส่ได้ไง
ร้อนนี่มัน
จริง
นี่ปะอีกแล้วอันนี้ออกแนวแบบว่า
อุ้ย
แบบแขกเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะออกแนวแบบ
โบฮิโบฮิ
อัสสลามุอะลัยกุม
ดูดิลูกค้าสวยมาก
ไปก่อน
ลูกค้าตัวนี้เฟอร์รารี่มาเฟอร์รารี่น้ำหนัก45ป่ะ
ใช่จ้า
45 ลูกค้า
ประมาณ 150 160 ได้ไหม
45 กิโลนะคะลูกค้าจำนวนตัวประมาณ150ตัวบวกลบนะลูกค้ากระสอบ45กิโลเดี๋ยวจำนวนตัวเรานับให้นะคะลูกค้าแต่ละกระสอบอาจจะ
ดูสิ
ทดสอบ 100 GA
ไม่ได้เท่ากันเนาะเพราะว่าความหนาบางของแต่ละผ้าแต่ละตัวเนาะ
บางกระสอบถึง 180 เราขึ้นอยู่
แรงค่ะแรง
จริง
กับน้ำหนักของแต่ละ
นี่
เนาะใช่
กระสอบเลยนะแม่
ใช่บางตัวมีแต่งหมุดแต่งอะไรเนาะมันก็จะหนักหน่อยแต่เนี้ยเขาพับมาทุกตัวแหละพวกหนูลื้อกัน
ดู
พวกเรารื้อเราใส่
ตอนแรก เรียบร้อยค่ะลูกค้าแต่ตอนนี้ยับแล้ว
ดูดิใส่กางเกงขาสั้นแบบน่า
ใช
โอ้น่าร
รักมาก
่ มันัน่ารัก
ก กับกระโปรงสีขาวน่ารักเลยนะเนี่ย
เธอแล้วบางคนหากระดุมมุกด้วยนะ
จริง
บางคนเล่นกระดุมมุก
กระดุกมุมค่ะ
กระดุมมุกกระดุมหอยแม่ดูเอาเด้อ
มิกกี้ใครทิ้งมิกกี้
ใครทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งนี่เอาไว้แน่นี่
ฉันส่งไปให้เธอใส่แล้ว
อ่ะ
ไม่หนุ่นไปล้วง
นี่
มี
หนุ่น
ลูกค้า
คนทิ้งมิกกี้เหรอไผ่
ไปใส่มิกกี้หน่อย
วิเธอฉันเห็นกระดุมมุกคือไม่เยอะไอ้ไม่น้อยด้วย
ไม่เยอะนะแต่ก็ไม่น้อยนะ
เยอะ ไม่น้อยค่ะกระดุมมุกค่ะ
ช่วงนี้ยีนขายดีทุกงานกระโปรงยีนกางเกงยีนเสื้อยีนยก
เออทำไมอ่ะ มาแรงอยู่นะ
จริงๆอ่ะลูกค้ามันไม่หนานะหนูแจ้งอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่หนา
ยีนสุด
บาง
แต่ใส่กันแดดได้ใส่ขับรถใส่ไปเที่ยวใส่ทำงานได้หมดเลยแม่
เนี่ยดูดิ
แล้วก็คือแบบสวย
เห็นอย่างเงี้ยผูกเอวคือเก๋นะลูกค้า
ใช่เอาไปผูกองค์ผูกเอว
เก๋มาก
จะใส่คลุมก็ได้หรือแบบใส่เป็นเสื้อ
ข้างในเออ
แบบนี้ก็ได้ลูกค้าใส่ข้างในแบบ
คุมบางๆ
ข้างในเป็นครอปเป็นแบบเสื้อกล้ามเบาๆเอาใส่อันนี้ใส่ทับ
ปกติได้หมดเลย แล้วก็แบรนด์เยอะแม่ไปขากันเอาเนาะ
ฉันเห็นสาวจีนใส่กันเยอะนะแบบเนี้ยคุมแล้วใส่เป็นใส่เดี่ยวข้างในอ่ะคือเก๋เวอร์นะ
ฉันก็ไป F มาตัวละ330 บาท
นาน
จริงผ้ายีนเนี่ยแพงมากนะลูกค้า
จริงเหรอ
จริง
แต่เราขายทั้งกระสอบเพียงแค่3500 ลูกค้าถูกมาก
เออซื้อแพงทำไม
เอาไปทำราคากันได้เลยอ่ะแม่
เป็น item ที่ขายได้ทั้งปีไม่มีเอาแม่ไม่แบบว่าไม่ตกเทรนด์
จริง
ไม่ใช่แฟชั่นมาไวไปไวใส่ได้ตลอดทั้งปีนะจ๊ะ
ยีนนี่มันเป็นอะไรที่มันแบบอมตะ
ทั้งปีทั้งศาสตร์
คลาสสิกใช่ค่ะ
ดูดีด้วยแล้วก็เรียบร้อย
คลาสสิกดูดีใช่ไหมอันนี้ มาปักมาแปะ
เรียบร้อย
มีหมด
เป็นกระสอบมีทั้งปักและไม่ปักปักลุ้นเอานะแม่มากน้อยลุ้นเอาเลยนะจ๊ะ
ดูดิ ใช่ค่ะลูกค้า มันอยู่ในกระสอบเดียวกันหมดเลยเนาะต้องแบบคละคละคลุ้นๆเอานะคะ
ถึงไม่ปักก็สวย
อุ๊ยเอาดอกค่ะดอก
ใครจะมานั่งที่ไพ่
แฟชั่น
ลูกค้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะมีตัวอย่างสินค้าเนาะลูกค้าฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ลูกค้า
เนี่ยดูดีน่ารักอ่ะ
ใครจะมานั่งที่ไพ่อะดู
ไม่คุยด้วยแล้วลูกค้าค่ะ
แม่บ้านฟ้าหนูหายไปไหนหมดเนี่ย
อ้าวจริงเหรอ
ไม่รู้เปิดดูอะไรไม่รู้
หนึ่งคนน้ำตาจะไหล
ไม่เป็นไรฝนจะตก
ไปบอกในกลุ่มว่าวันนี้ไม่รีวิวไงแม่เลยไม่มาเราเห็นใช่ไหม
เอาเหรอ
วันนี้ติดภารกิจเลยมาสายแต่ว่าคิดถึงเลยแบบมาแอบรีวิวแป๊บนึง
งั้นเปิดลูกเดียวไปก็ได้ลูกค้า
ใช่วันนี้หนูงั้นหนูขออนุญาตเปิดลูกเดียวนะแม่
คนเล็กไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยวหนูมาอัปเดตให้วันถัด
ใช่
คนเล็ก
ไปค่ะ
เธอบอก
วันนี้หนูจะ
ว่าตอนแรกอะว่าจะไม่เปิดแจ้งว่าลูกค้าไม่ได้เปิดงานด้วยแหละ
จริง วันนี้คือแบบว่าร้อนแบบที่โกดังร้อนแบบร้อนมากลูกค้า
นี่อันนี้คืออะไร
กระดุมมุกแล้วปักหลังเธอน่ารักเกาะอกลูกเกาะ
ชื่อมันเป็นตก
มันคืออะไร
อก ไปน่ารักเธอ
อุ้ยไม่ใช่มันเป็นปัดไหล
เออปาดไหล่ใส่แขนว่าน่ารักมาก
ปัดไหลปัดไหล
น่ารัก
หมดแล้วหมดแล้วหมดลมหายใจเปิดลูกเดียวพอ
ปัดไหลปัดไหลสวยมาก
เขาบอกว่าบอกลูกค้าว่าไม่เปิดแต่ดันมาเปิด ไม่เป็นไรลูกค้าเราดูย้อนหลังอยู่แล้วสาวเจ้า
ใช่
ถูก
ลูกค้าเราชอบดูย้อนหลังไม่มีปัญหาติดตามเราได้ทุกช่องทางนะแม่วันนี้มีรายการใหม่200ลูกนะคะ
อาจจะ
อยากได้งานไหนบอก
วันนี้นะคะลูกค้ารายการ200เข้าเรียบร้อยแล้วใครอยากดูเพิ่มเติมสามารถ inbox สอบถามหรือดูหน้าช่องได้เลยตัวนี้เป็นงานป้ายม้าเฟอร์รี่ค่ะลูกค้าเสื้อยีนนะคะลูกค้าจำนวน
ไป
เดี๋ยวเรานับให้นะลูกค้าน้ำหนัก45กิโลค่ะลูกค้าสินค้าตัวอย่างดูตามนี้ได้เลยแม่ตัวอย่างงานสวยๆฉ่ำๆค่ะไม่ต้องห่วงเลยจำนวนตัวเรานับกันให้อีกทีนึง้นะแม่ตัวนี้ราคา
นี่มิกกี
3500 นะคะ ลูกรีวิวเหลือเพียง 3300 ค่ะใครสนใจสามารถ
สวยมาก
inbox สอบถามได้แบรนด์เบิร์นฉ่ำแม่ ไม่ต้องห่วงเลย นี่เนาะหนูขึ้นเอาตัวอย่างให้ดูเป็นแบบว่า
น้ำจิ้มไหม
คร่าวๆนะคะ ใครอยากดูเป็นภาพนิ่งนะคะ ลูกค้า inbox ได้เลยนะคะ ตัวนี้ป้ายมาเฟอร์รารี่ค่ะ ราคา 3,500 จ้า แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะแม่วันนี้หนูขออนุญาตไปนอนก่อนนะไม่ไหวแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ
มาดูย้อนหลังได้เลยนะคะ
ไปพาน้องโอไปนอนไป
สวยมาก อันนั้นแน่น่ารักลูกค้าใครเอาลูกนี้นะคะว่างอยู่ได้เลยนะคะลูกค้า